สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับรับจบนิสสันฟรอนเทีย แซด ดี สามพัน วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับวันนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดสกลนะครับคือ
บ้านลูกค้า
รถ ที่บ้านลูกค้าเลยนะครับคือรถคันนี้ดับกลางอากาศดับแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับก็คือรถตัวนี้ยังไม่ทันได้รื้อนะครับก็จะง่ายมากนะครับกับวิธีตรวจเช็คก่อนลงมือซ่อมนะครับอย่างไม่ได้รื้อไม่ได้ถอดไม่ได้แกะอะไรเลยอย่างนี้นะครับผมก็จะใช้เวลาทำประมาณสองชั่วโมงก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับอะไหล่ที่เปลี่ยนไปจะรับประกันให้หนึ่งปีนะครับคือตัวนี้ดับกลางอากาศเฉยๆก็คือไม่ยากนะครับคือไม่ต้องถอดไม่ต้องรื้ออะไรนี่จะง่ายมากนะครับแต่ถ้าบางที่ถอดไว้เยอะอย่างนี้ครับหรือปั๊มออกมาแกะฝาหน้าออกมาอะไรอย่างนี้แล้วบางทีผมไปปุ๊บเครื่องสแกนของผมมันจะสแกนไม่ได้มันก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเสียอย่างนี้นะครับมันก็จำเป็นต้องเปลี่ยนยกเซตคือเปลี่ยนยกปั๊มนั่นเองนะครับแต่ในกรณีที่ที่ไม่ได้ถอดแบบนี้นะครับก็คือเราเลือกเปลี่ยนเฉพาะจุดที่เสียก็ได้นะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านลูกค้าเลยนะครับอ่าก่อนผมจะซ่อมก่อนผมจะรื้อทุกครั้งนะครับเพื่อความแม่นยำนะครับผมจะสแกนดูทุกครั้งนะครับว่ามันเกี่ยวกับปั๊มเกี่ยวกับกล่องไหมนะครับผมก็จะดูโค้ดนะครับอย่างขึ้นเจ็ดสิบสามอย่างนี้นะครับคือเป็นปั๊มคอมไลน์คือชัวร์แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำยังไงก็ติดนะครับผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่ใช้นิสสัน แซด ดี วาย ดี นะครับที่ต้องการใช้บริการเรานะครับเราไปถึงที่จบหน้างานให้ได้เลยนะครับแต่ถ้ารถที่แปลงไปปั๊มสายมาแล้วนะครับต้องการแปลงกลับคืนให้เตรียมขาคันเร่งไว้นะครับเพราะว่าสวิตช์คันเร่งค่อนข้างราคาสูงนะครับในเวลานี้นะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งรถที่แปลงมาแล้วดัดแปลงมาแล้วนะครับควันมันดำแล้วเสียงเครื่องมันเคกกินน้ำมันเยอะกว่าเดิมนะครับแล้วก็ที่ปัญหาหลักๆเลยคือต่อทะเบียนไม่ได้สักคันนะครับผมก็ฝากฝากไว้นะครับถึงแม้จะได้ซ่อมกับผมหรือไม่ได้ซ่อมกับผมก็ไม่เป็นไรนะครับแต่การดัดแปลงไม่จบแน่นอนนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ